ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะฮะการทำน้ำเขียวเพาะเลี้ยงไรแดงนะครับสำหรับมือใหม่นะฮะ ที่สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ สำหรับการทำน้ำเขียวนะฮะที่เพื่อนๆหลายท่านนะครับ inbox สอบถามผมเข้ามาเยอะเหลือเกินนะฮะ ว่านะครับการทำน้ำเขียวนี้มีวิธีการทำยังไงนะครับ แล้วทำแล้วนำไปเพาะ ไรแดงแบบไหนนะฮะซึ่งคลิป แบบนี้นะฮะผมลงไปสองครั้งแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับก็จะลงให้มือใหม่ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวิธีการทำน้ำเขียวและรวมถึงการนำไปใช้แบบละเอียดนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมคลิปแรกนะครับ เห็นไหมฮะท่านเห็น มุมขวามือหน้าจอของท่านไหมฮะ จะมีปุ่มคำว่าติดตามหรือ Subscribe นะฮะ รบกวนกดปุ่มนี้ให้ด้วยนะครับ นั่นแหละครับใช่เลยครับกดเลยฮะปุ่มกดติดตามนี้นะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรานะครับ เอาละสำหรับวิธีการทำน้ำเขียวนะฮะอันดับแรกเราต้องมีการเตรียมน้ำนะครับน้ำที่เตรียมนะครับผมแนะนำนะครับโดยทั่วไปแนะนำให้ใส่นะครับ หนึ่งในสามของกระมังนะครับฟาร์ม นี่นะความจุหนึ่งในสามนะฮะนั่นก็คือประมาณนี้นี่นะฮะนี่หนึ่งในสามของกระมังนะครับนี่นะฮะเห็นไหมฮะ คือจะใช้กระมังขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับให้เพื่อนๆใส่น้ำลงไปนะครับหนึ่งในสามของกระมังนะครับ แต่แนะนำให้เป็นกระมังลูกใหญ่ๆหน่อยนะฮะอย่างเช่นที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นกระมังลูกใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเก้าสิบเซนนะครับผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะฮะ หลังจากที่เรามีน้ำที่พักทิ้งไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำคลองน้ำบ่อน้ำประปานะฮะ แม้แต่น้ำบาดาลนะครับก็ใช้ได้นะครับสำหรับการทำน้ำเขียว นะฮะในส่วนของน้ำนี่ไม่มีขีดจำกัดนะครับว่าจะน้ำอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าอยากจะแนะนำให้เป็นเคล็ดลับสักนิดนึงคือให้เพื่อนๆพักทิ้งไว้นะครับพักทิ้งไว้แบบที่ผมพักทิ้งไว้เนี่ย สักหนึ่งหนึ่งวันนะคือให้โดนแดดเต็มๆนะหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งคืนอะไรประมาณนั้นนะครับ สำหรับ สูตรที่ผมใช้นะฮะโดยปกติผมก็จะใช้อัตราอย่างนี้นะครับคือน้ำเขียวนะฮะเพื่อนๆนะนี่นี่คือน้ำเขียวนะฮะน้ำเขียวนะฮะ หนึ่งลิตร ต่อน้ำนะฮะต่อน้ำเปล่านะฮะน้ำเปล่าหรือน้ำที่เราพักทิ้งไว้เนี่ย สิบลิตรนะครับผมจะใช้หนึ่งต่อสิบ ก็คือหมายความว่าถ้าเพื่อนๆนะฮะทำน้ำเขียวหรือจะทำน้ำเนี่ยหัวเชื้อเนี่ยยี่สิบลิตรนะครับเพื่อนๆก็ใช้น้ำเขียวนะครับ สองลิตรนะครับอันนี้เป็นอัตราที่เหมาะสมแล้วเขียวไวนะครับถ้าประมาณนี้ก็ประมาณ สามสี่ วันเขียวแล้วใช้ได้นะฮะ ก็น้ำปริมาณที่เพื่อนๆเห็นหนึ่งในสามของกระมังนี่ก็น่าจะอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบลิตรได้นะฮะประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าลิตรนิดๆนะครับ วันนี้ผมก็เตรียมน้ำเขียวมา หนึ่งขวดนะครับหนึ่งขวดขวดนี้เป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร นะครับ ก็จริงๆต้องใช้สองลิตรนะฮะ จริงๆต้องใช้สองลิตรสองลิตรกว่าๆนะฮะอันนี้ก็ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเดี๋ยวตักใส่เพิ่มไปอีกครึ่งลิตรนะฮะ ก็หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างแล้วนะครับก็ก็เริ่มกันเลยนะฮะโดยการนะวิธีวิธีทำนะฮะก็คือใส่น้ำเขียวลงไปเลยครับอันดับแรกหัวเชื้อใส่ลงไปเลยครับ คือหัวเชื้อน้ำเขียวใส่มากจะเขียวไวนะครับตรงนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะใส่นิดๆหน่อยๆก็เขียวนะฮะแต่ใช้เวลานานในการเขียวนะครับนะฮะหลังจากเติมไปได้ลิตรครึ่งนะฮะอันนี้ก็อีกครึ่งลิตรนะฮะก็เติมลงไปเลยครับ อัตรานะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับน้ำเขียว หนึ่งลิตรนะครับต่อน้ำเปล่าสิบลิตรนะครับ หลังจากที่เราเติมไปครบแล้วนะครับสองลิตรเราก็ทำการคนนะครับ คนนะฮะ ในขณะนี้นะครับให้เพื่อนๆเตรียมน้ำนะครับใส่กระป๋องไว้นะครับ ในกระป๋องหรือภาชนะอะไรก็ได้นะครับเตรียมน้ำใส่ไว้นะครับ ประมาณหนึ่งลิตรนะฮะเราจะทำการผสมปุ๋ยนะครับ นะฮะเราต้องเตรียมน้ำไว้นะครับประมาณหนึ่งลิตรนะครับเพื่อทำการผสมปุ๋ย สิ่งที่ต้องใส่นะฮะก็จะมีพวกปุ๋ยยูเรียปุ๋ยสูตรเสมอนะครับรำอาหารปลาดุกหรืออาหารไก่เล็กก็ได้นะครับ รวมถึงอาหมีด้วยแต่อย่างนี้นะครับในการผสมปุ๋ยให้เพื่อนๆแยกผสมต่างหากนะครับในกระป๋อง นะฮะเพื่อนะฮะไม่ให้มีตะกอนนะฮะหรือ บางทีเศษเศษลำหรือเม็ดข้าวที่อยู่ ใน ในลำนะฮะมันก็จะ ฟุ้งนะครับฟุ้งตอนเราทำหัวเชื้อน้ำเขียวเนี่ยมันก็จะฟุ้งแล้วจะลอยตัวมานะฮะตรงนั้นเวลาเราตักไหลนะฮะมันจะติดมาและทำให้ ไรแดงของเราเนี่ยเจือปนด้วยไอ้พวกลำข้าวหรือตะกอนต่างๆนะฮะเวลาเรานำไปขุนปลานะครับก็จะทำให้น้ำ ที่ในบ่อปลาเสียได้นะครับ ก็อัตราส่วนที่ผมแนะนำนะครับก็คือ น้ำนะฮะประมาณ สิบถึงยี่สิบ ลิตรนะฮะให้ใช้ปุ๋ยต่างๆเนี่ยอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็นี่น้ำน้ำผมประมาณยี่สิบ ยี่สิบลิตรนะยี่สิบลิตรก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะฮะนี่นะฮะหนึ่งช้อนคือหนึ่งช้อนพอดีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้ปุ๋ยสูตรเสมอนะฮะใช้ได้ทั้งปุ๋ยสูตรเสมอและปุ๋ยนานะครับอันนี้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ใครมีปุ๋ยนาใช้ปุ๋ยนาก็ได้นะครับใครมีปุ๋ยสูตรเสมอใช้ปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้นะครับ ลำดับต่อไปก็เป็นลำนะฮะลำก็ใช้ได้ทั้งลำข้าวเจ้าแล้วก็ลำ ข้าวเหนียวนะฮะเหมือนกันฮะลำก็คือหนึ่งช้อนพอดีนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะเลือกใช้อาหารไก่นะฮะเพราะว่าอาหารปลาดุกหมดนะครับก็เลยใช้เป็นอาหารไก่ฮะซึ่งใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่คืออาหารไก่นะฮะ ก็เหมือนกันฮะหนึ่งช้อนพอดีนะครับใส่ลงไปนะครับ ก็ใส่ทั้งสี่อย่างนี้ลงไปนะครับแล้วก็ทำการคนนะครับ ทำการคน คนสักพักนะครับ แล้วทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับให้พวกลำนะครับแล้วก็ปุ๋ยละลายนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้หนึ่งสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไปเทใส่ในน้ำเขียวที่เราผสมน้ำไว้นะครับ หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะนำนะฮะปุ๋ยที่เราผสมไว้นี้นะครับมาเทใส่ในกระมังนะครับ นะครับวิธีการก็ คือ นำปุ๋ยนะฮะเทใส่ผ่านนะฮะ ที่กรองนะฮะที่กรองนี้ก็เป็นที่ตักปลาทั่วไปนะฮะแล้วก็ใช้กรอง เพื่อไม่เอาเศษนะฮะเศษปุ๋ยหรือเศษ ข้าวเศษอะไรที่ที่ที่มันหยาบๆนะออกไปนะฮะ อย่างเช่นเห็นไหมฮะถ้าเป็นอาหารไก่เขาจะมีข้าวโพดมีอะไรพวกนี้เราไม่เอานะครับ วิธีการเราก็มีต้องมีการกรองนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้อาหารปลาดุกก็ข้าวโพดก็จะน้อยหน่อยนะครับพวกนั้นไม่มีข้าวโพดนะฮะ เห็นไหมฮะ พวกนี้เวลาทำนะฮะเขาก็จะเป็นตะกอนนะครับซึ่งตะกอนเวลาตักไปใช้นะฮะถ้าเราตักตะกอนติดไปด้วยนะฮะก็จะทำให้น้ำเน่าเสียได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้ก็นำนะฮะอาหารปุ๋ยอะไรต่างๆที่อยู่นี่นะครับลงแช่น้ำแล้วก็ทำการบีบนะฮะบีบนวดอย่างนี้นะ ที่เป็นกากชิ้นใหญ่ๆเราไม่เอาเลยนะครับ คือถ้าเป็นการทำของอ่า บ่อใหญ่ๆนะฮะในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอา ผ้าตะข่ายเขียวๆนะฮะมามาห่อมาทำเป็นถุงนะฮะแล้วก็เอา พวกปุ๋ยพวกลำพวกอาหารปลาดุกอะไรพวกนี้นะครับใส่ไปในตะข่ายนั้นนะครับแล้วก็มัดปากแล้วก็แช่ไปในบ่อได้เลยนะครับพวกที่ทำเป็นบ่อปูนใหญ่ๆหรือว่าภาชนะที่ใหญ่กว่านี้นะครับก็ใช้วิธีนี้กันทั้งหมดนะครับ เห็นไหมฮะเหลือชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เราก็ทิ้งนะฮะไม่ได้เอานะครับพวกนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นตะกอนได้นะครับ หลังจากที่เราผสมปุ๋ยนะครับแล้วก็ ลำไปใน น้ำเขียวที่เราผสมไว้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะให้เราใส่อามินะครับอามิอามิ หรือที่ใครรู้จักกันในชื่อของกาก ผงชูรสแท้นะครับก็เติมลงไป นะฮะอามิก็จะเป็นสีออก โอวัลตินนะฮะสีเทาๆอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะอามิอามินะครับ ก็หนึ่งช้อนโต๊ะครับใส่ลงไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการคนนะครับทำการคน นะครับทำการคนนะครับเราจะทิ้งไว้นะครับโดยนะฮะตากแดดจัดๆนะครับในช่วงนี้โดนแดดจัดๆยิ่งโดนแดดจัดๆยิ่งดีนะครับยิ่งเขียวไวนะฮะในทุกๆวันนะครับเช้าเย็นให้เราทำการคนนะครับ ทำการคนคนเพื่อนะฮะให้นะครับ เหมือนจะมีนะครับแอมโมเนียนะครับซึ่งเกิดจากยูเรียเนี่ยทำปฏิกิริยากับปุ๋ยพวกนี้ต่างๆนะจะจะทำให้มีกลิ่นการคนบ่อยๆเนี่ยจะทำให้กลิ่นหายไวนะครับและทำให้น้ำเขียวเร็วขึ้นด้วยนะครับยิ่งคนบ่อยๆยิ่งดีนะครับ ก็โดยปกติประมาณนะฮะสี่ สี่ถึงห้าวันไม่เกินนี้นะครับก็นำมาใช้ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แบบนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับเมื่อครบกำหนดที่มันเขียวนะฮะมันเขียวแล้วผมเห็นว่าใช้ได้เดี๋ยวผมจะมาทำการผสมน้ำเปล่านะครับเพื่อทำการเพาะเลี้ยงให้ดูในขั้นตอนนั้นอีกนะครับ หลังจากผ่านไปได้สี่วันนะครับทีนี้เราก็มาดูน้ำเขียวของเรานะฮะ หลังจากที่ผม เช็คดูแล้วนะครับก็ สีเขียวนะฮะสีเขียวสวยงามนะครับเขียวเข้ม ก็เหมาะนะฮะในการเพาะไรแดงแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับ ก่อนอื่นขั้นแรกเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะฮะในส่วนนี้นะครับให้เพื่อนๆนะฮะตักแบ่งไว้นะครับตักแบ่งน้ำเขียวไว้นะครับเพื่อนำไปขยายนะครับ นำไปขยายต่อนะครับโดยใส่ขวดไว้นะครับ นี่นะฮะขวดผมก็จะแบ่งไว้สัก สักสามลิตรนะฮะ เพื่อนำไปขยายต่อนะครับ นี่นะฮะเราต้องแบ่งแล้วเก็บไว้นะครับเพื่อทำไปขยายต่อนะฮะในส่วนนี้นะครับให้เพื่อนๆขยายต่อเลยนะครับโดยไม่ต้องนำไปเก็บแช่เย็นนะครับเพราะว่าเมื่อ ไรแดงกินน้ำเขียวเนี่ยมันจะเพียงพอนะครับมันจะทันกันจังหวะเป็นวงจรพอดีนะครับ นั่นก็หมายความว่าไรแดงเนี่ยหลังจากปล่อยไปแล้วเนี่ย ประมาณ สี่ห้า วันเนี่ยน้ำเขียวก็เริ่มจะจางนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าเกิดเราทำไว้วันนี้นะครับน้ำเขียวเราก็จะพร้อมใช้งานได้อีก สี่ห้า วัน นับจากนี้ไปนะครับ ก็ทำการเก็บไว้นะครับทำการเก็บไว้ นำไปต่อยอดต่อนะฮะนี่นะฮะสำหรับหัวเชื้อน้ำเขียวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับในขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆเติมน้ำนะครับ เติมน้ำไปในระดับสองในสามส่วนของกระมังนะครับสองในสามส่วนของกระมังนะครับ ก็ทำการเติมเลยนะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆทำการคนนะครับคน นี่นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมว่าระดับน้ำลึก ขนาดนี้นะครับนี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือ หลังจากเติมน้ำน้ำเปล่าไปแล้วนะครับก็สองในสามส่วนของกระมังนะครับหรือหรือใช้หลักเกณฑ์ง่ายๆก็คือน้ำเปล่าหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็หัวเชื้อน้ำเขียวที่เราทำไว้หนึ่งส่วนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับทำในช่วงเช้าก็ทิ้งไว้สักหนึ่งวันนะครับ ให้เขามีการผสมกันให้สลายโคเลล่านะฮะได้ขยายในน้ำเปล่าที่เราเติมไปนะฮะสักหนึ่งวันแล้วช่วงเย็นๆก็นำไรแดงมาปล่อยนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็ทำไว้ช่วงเช้านะครับเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะมาปล่อยไรแดงให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำเขียวนะครับที่ ผมผสมน้ำเปล่านะฮะหรือเติมน้ำเปล่า ไว้แล้วนะครับที่เติมน้ำเปล่าไว้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะน้ำเขียว ที่ที่ทำไว้ตอนแรกนะครับผมก็เติมน้ำ เปล่าไปหนึ่งเท่าตัวนะฮะเห็นไหมฮะนี่นะครับระดับที่ลึกไปนะฮะ นะครับ ก็เป็น ปริมาณรวมนะฮะก็คือสองในสามส่วนนะครับของกระมังนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วก็คืออ่าน้ำ เขียวหนึ่งส่วนน้ำเปล่าหนึ่งส่วนนะครับในปริมาณนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ ก็หลังจากที่เรา พักพักไว้แล้วนะครับพักไว้แล้วนะครับหนึ่งวันนะฮะ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับเราก็จะทำการปล่อยไหลเลยนะครับ ทำการปล่อยไรแดงนะครับ เอาละนี่ก็เป็นไรแดงนะครับ ที่ทำการปล่อยก็ประมาณนะฮะในกระมังนี้ผมก็แนะนำให้ปล่อยไรแดงอยู่ประมาณนะครับ อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะฮะ ส่วนตัวผมก็ปล่อยอยู่ประมาณนั้นนะครับก็ทำการปล่อยเลยครับ ก็ หลังจากนี้นะครับก็รอ รอนะฮะรอประมาณสามวันถึงเราจะตักไรแดงมาใช้ได้นะฮะวิธีการตักไรแดงก็คือจะตักมาใช้แค่ครึ่งส่วนนะฮะคือที่ที่เราเห็นว่าไรแดงมันเกิดมาก็ตักมาใช้ครึ่งส่วนนะครับ หลังจากอีกครึ่งส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ปล่อยทิ้งไว้นะฮะพอวันที่สี่หรือวันรุ่งขึ้นนะฮะเราก็ตักเหมือนเดิมฮะตักครึ่งส่วนครึ่งส่วนนี้นำไปขยายนะฮะกับนะฮะกระมังต่อไปนะครับตักไปขยายครึ่งนึงนะและส่วนที่เหลือเราก็ตักให้ลูกปลาให้หมดเลยครับก็จะทำวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับถ้าจังหวะที่น้ำเขียวเรายังคงเขียวอยู่นะครับอาจจะเพิ่มไปอีกนะฮะ จากวันที่สี่เป็นวันที่ห้าก็ได้นะฮะซึ่งตรงนี้ให้สังเกตสีของน้ำเขียวนะฮะเมื่อสียังเขียวอยู่อย่างนี้นะครับแปลว่าใช้ได้นะครับแต่เมื่อไหร่นะครับที่ ไรแดงกินน้ำเขียวนะฮะหรือกินสาหร่ายคลอเรลล่าไปสีของน้ำจะเปลี่ยนไปนะครับเป็นสีน้ำใสขึ้นนะครับสีน้ำจะใสขึ้นแล้วก็นะฮะแล้วก็การขยายจะน้อยลงซึ่งตรงนั้นนะถึงเวลาที่เราควรจะต้องตัก แยกไปเพาะกับกระมังอื่นได้แล้วนะครับแล้วก็ทำการตักทั้งหมดนะครับ หลายๆคำถามนะฮะที่ถามผมเข้ามาสำหรับการเพาะเลี้ยงไรแดงนะครับถึงเทคนิควิธีการต่างๆการขยายนะครับ ก็สรุปโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ คือนะฮะ เรานะฮะนำนะครับน้ำเขียว นะครับที่เราได้มานะครับ หลังจากที่เราขยายแล้วนะครับแบ่งออกมานะครับแล้วเราก็ไปทำ หัวเชื้อน้ำเขียวในกระมังต่อไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เติมน้ำเข้าไปนะครับอีกหนึ่งส่วนนะครับหรือหนึ่งเท่าตัวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพักทิ้งไว้นะฮะควรเติมตอนเช้านะครับแล้วตอนเย็นนะฮะตอนเย็นหลังเลิกงานนะเราก็มาทำการปล่อยไรแดง นะครับวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่แล้วก็ได้ผลดีนะครับ หลังจากที่เราปล่อยไรแดงนะครับโดยปกติแล้วไรแดงจะบูมวันที่สามนะฮะหรือเช้าวันที่สามเนี่ยไรแดงเริ่มจะขยายนะฮะในส่วนนี้เราอาจจะตักไปให้ลูกปลาบ้างนะฮะแต่ไม่แนะนำให้ตักหมดนะฮะให้ตักประมาณกะด้วยสายตานะให้ตักประมาณครึ่งหนึ่งของ ไรแดงที่ที่ที่เราที่มันเกิดนะฮะหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้นะอาจจะหนึ่งวันหรือสองวันขึ้นอยู่กับสภาพน้ำนะครับว่าน้ำของเรายังมีสีเขียวอยู่หรือเปล่านะฮะถ้าน้ำของเราสีเริ่มจางนะครับเราก็ควรจะต้องตักทั้งหมดนะครับเพื่อนำไปขยายในกระมังต่อไป ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้นะครับเราจะทำเวียนไปเรื่อยๆแล้วน้ำเขียวที่เราขยายไว้นะประมาณ สามสี่ วันนะมันก็ใช้ได้นะฮะ มันก็เริ่มจะใช้ได้เราก็ทำแบบนี้ไปตลอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะถ้าใครที่มีปลาเยอะๆนะครับก็อาจจะทำหลายๆกระมังก็ได้อาจจะทำ สามสี่ กระมังก็ได้แต่ใช้วิธีที่ผมแนะนำมานี่ก็ถือว่าได้ผลดีนะครับ เอาละครับเหมือนเดิมฮะเหมือนทุกๆคลิปนะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ